สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ The Best Friend Tarot 56 นะคะ ช่วงนี้ห่างหายจากช่อง YouTube ไปนานเนาะก็กลับมาทำคลิปช่อง YouTube กันบ้างดีกว่านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็รอชมรอฟังกัน คอยเป็นกำลังใจให้กันเสมอเสมอนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะพยายามกลับเข้ามาทำใน YouTube บ่อยๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เข้าไปอยู่ใน Facebook ค่อนข้างจะบ่อยไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะดูแลทุกๆเพจทุกๆที่ให้เท่าๆกันนะคะ วันนี้เรามาทำคลิปเรื่องความรักกันก่อนละกันเป็น Pick a Card นะคะ เรามาดูกันว่าแนวโน้มความรักของคุณจะได้มาจากไหนเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ไพ่แนะนำอะไรบ้าง แล้วมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันบ้างนะคะ ก็ก่อนอื่นก็มีกล่องที่ 1 กล่องที่ 2 และกล่องที่ 3 ให้คุณเลือกนะคะ อาจจะมีกุหลาบสีเขียว แล้วก็เหมือนดาวเรืองสีฟ้าเนาะแล้วมีอันมันเหมือน ดอกอะไรไม่รู้ว่าพี่หมอก็ไม่รู้จัก <laughs> ก็ลองเลือกเอานะคะ ถ้ายังเลือกไม่ได้ก็ให้กดจุดนะคะแล้วก็ ใช้ความรู้สึกใช้เซนส์ของคุณเลือกดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายพร้อมกันค่ะ เรามาดูไพ่ของกองที่ 1 ไปพร้อมๆกันนะคะ The Magician ค่ะ Justice ค่ะ ไพ่ใหญ่ออกหมดเลยนะคะ 8 ดาบค่ะ 9 ขอโทษทีค่ะ 9 ดาบ พี่หมอตกเลขละ <laughs> แล้วก็ The Hierophant นะคะ แล้วก็ 7 เหรียญค่ะ ขออนุญาตขยับให้สักครู่หนึ่งนะ โอเค นะคะ ก็จะมี The Magician Justice นะคะ 9 ดาบ แล้วก็ The Hierophant นะคะ แล้วก็ 7 เหรียญ ความรักของคุณเนี่ย จะมาจาก ไหนนะ รู้แต่ว่าเขาคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ มีเสน่ห์ออกเจ้าเล่ห์นิดๆ มีความฉลาดหลักแหลมรู้ทัน คือเก่งไปหมดรอบด้านเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมามากๆนะคะ มีความยุติธรรมไม่เห็นพรรคเห็นพวกไม่เห็นพ้องคือผิดถูกว่าไปตามผิดตามถูกนะคะ ไม่ได้เข้าข้างใคร เขาเป็นคนค่อนข้างจะเครียดค่อนข้างจะเครียดคิดมากวิตกกังวลแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะ เขาเป็นคนที่ มีคนนับหน้าถือตาเยอะนะคะ เป็นคนนิ่งๆค่ะ นิ่งๆเงียบๆนะคะ ค่อนข้างจะ เรียบร้อยดูสุขุมนิ่งๆด้วยซ้ำนะคะแต่เขาเป็นคนที่นับหน้าถือตาหน้าที่การงานเขาค่อนข้างจะใหญ่โต มีคนนับหน้าถือตาเยอะให้ความเคารพเยอะนะคะ อาจจะอยู่ในสังคมชั้นสูงก็ได้นะคะ อาจจะเป็นไฮโซหรือว่าด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่อยู่ในสังคมแล้วมีคนนับหน้าถือตาค่อนข้างจะเยอะ เขาเองเนี่ยเป็นคนที่เป็นนักลงทุนตัวยงเลยนะคะ เป็นนักลงทุนตัวยงเลย เป็นคนที่คิดวางแผนอะไรรอบคอบมากๆนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ เลขอาจจะซ้ำกันได้นะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ายังไงนะคะ ก็จะมีเลข5เลข2นะคะ แล้วก็ส่วนตัวอักษรที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะมีตัว T ตัว W ตัว D ตัว J นะคะ แล้วไพ่ก็อยากแนะนำอะไรบ้าง not enough นะคะ seduction แล้วก็ romantic feeling romantic feeling นะคะ not enough นะคะ ก็คือคำว่าไม่เพียงพอหรือว่าไม่พอนั่นเองนะคะ เหมือนไพ่จะบอกว่ามันเหมือนผิดหวังในความสัมพันธ์ การขาดความมั่นใจนะคะ มันเหมือนคุณไปกำหนดตัวเองให้โศกเศร้าเสียใจ คืออาจจะเป็นความกลัวของคุณก็ได้นะคะ ที่มันทำให้ตัวคุณเองไม่มั่นใจ หรือว่าอาจจะเข็ดกับความรักก็ได้นะคะ ส่วน reduction มันคือการยั่วยวน หรือการออกเดทการคบกันหรือการท่องเที่ยวก็ได้ แต่ว่าถ้าตามรูปหน้าไพ่นะมันจะคือการยั่วยวนเนาะ คือไพ่อยากบอกให้คุณแบบว่า บอกให้คุณอะ รู้จักแบบใช้เสน่ห์บ้างนะคะ แล้วก็ใช้แบบมารยาบ้าง หัดยั่วหัดแบบสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ แล้วก็ romantic feeling นะคะ Your feeling are real and worth exploring ก็คือ ความรู้สึกของคุณน่ะมันคือเรื่องจริงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกอะไรยังไงก็แสดงมันให้เต็มที่ไปเลยนะคะ อย่าไปกังวลอย่าไปคิดมากนะคะ อย่าทำตัวเองให้ต้องเป็นทุกข์อะค่ะไพ่ก็แนะนำประมาณนั้นแหละ ก็ขอนี่ก็คือคำทำนายของคนที่เลือกกองที่1นะคะ หรือว่ากุหลาบสีเขียวนะคะ ก็อยากขอให้ทุกคนโชคดีค่ะนะคะสำหรับกองที่1ต้องลาไปก่อนนะคะ เราไปฟังคำทำนายของคำที่2ต่อเลยค่ะ มาฟังคำนายของกองที่2กันต่อเลยนะคะ ใบแรกคือ6ดาบค่ะ ใบที่2 The Hangman ค่ะ ใบที่3 The Emperor ค่ะ ไพ่ใหญ่ออกเยอะนะคะ10ไม้เท้าค่ะ8ไม้เท้าค่ะ โอเค อุ้ย ขอโทษที เดี๋ยวขยับไพ่ก่อน น่าจะเห็นกันเนาะ ก็ความรักของคุณ อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ ที่เคยหันหลังจากกันไปนะคะ เขาก็ดูเป็นคนค่อนข้างจะคิดมากวิตกกังวล แล้วก็ดูแบบแต่เขาก็หาทางออกให้กับปัญหาต่างๆได้นะคะ เขาเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานฐานะทางการเงินรูปร่างหน้าตา ทรัพย์สินทุกอย่างเขาเพียบพร้อมมาก เขาเป็นคนใจดีนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะหรือบางทีชอบช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเป็นทุกข์ก็ได้นะคะคนคนนี้แล้วเขาก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ มีภาระหน้าที่มีงานมีความรับผิดชอบที่ค่อนข้างจะหนักอึ้งก็คือเยอะมากๆนั่นเองนะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารก็ได้หรือเป็นคนทางไกลก็ได้เป็นคนต่างประเทศก็ได้นะคะสำหรับกองนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้องกันบ้างนะคะว่า สำหรับกองที่2ตัวเลขที่เกี่ยวข้องมีเลขอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีน่าจะเป็นเลข6นะ6เลข6เลข3นะคะที่ออกมานะคะมันก็จะเหมือนกันอยู่ ตัวอักษรก็จะมีตัว A ตัว J ตัว M แล้วก็ตัว R นะคะ ส่วนไพ่คำแนะนำก็คือ talking talking แล้วก็ engagement ring นะคะแล้วก็ มันอ่านว่าอะไรอ่ะ flirt น่าจะใช่ <laughs> talking talking ก็คือการพูดนะคะการสนทนานะคะ หรือการรอคอยข้อความอะไรก็ได้เหมือนไพ่แนะนำว่าให้คุณ พูดคุยกันให้มากขึ้นติดต่อสื่อสารกันให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วน engagement ring มันคือแหวนมั่นนะคะ มันเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับคุณที่จะรักหรือเปิดใจที่จะรัก เนาะ แล้วก็ส่วนคำว่า flirt มันคือการ เขาอยากให้คุณเหมือนกับว่าไพ่แนะนำว่าเหมือนให้คุณหยอกล้อกันบ้างนะคะ เหมือนหยอกล้อแล้วก็แบบ เหมือน สร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะและนี่ก็คือคำทำนายสำหรับกองที่2นะคะ หวังว่าทุกคนจะถูกใจนะคะแล้วก็น้อมรับสิ่งดีๆไปนะคะอะไรไม่ดีก็อย่ารับไปก็แล้วกันนะคะ ขอให้ทุกคนในกองที่2ที่เลือกกองที่2โชคดีก็แล้วกันค่ะเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะคะ เราไปฟังคำทำนายของกองที่3ต่อเลยค่ะเราไปฟังคำทำนายของกองที่3กันค่ะ กองที่3ใบแรกก็คือ4เหรียญนะคะ5เหรียญนะคะ 9ไม้เท้าค่ะ อุ้ย4ไม้เท้าค่ะ ว้าว แล้วก็1เหรียญนะคะ เขาเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะ มีโลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูงนะคะ อาจจะหวงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเขาเองอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ดูเขาเป็นคนที่เหมือน โหยหาความรักนะคะ แล้วก็เหมือนขาดความอบอุ่นอ่ะเขาอยากได้ความรักนะคะ เขาค่อนข้างจะมีปัญหาและอุปสรรคในชีวิตค่อนข้างจะเยอะ แต่ตัวเขาเองก็ค่อนข้างมีความมั่นคงมากๆเลยนะคะ ไม่รู้นะ ถ้าส่วนตัวพี่หมอชอบกองที่3นะคะ พี่หมอรู้สึกว่าดี แล้วก็ Ace of Pentacles คือการที่เหมือนเขา ได้รับโอกาสดีๆ มีโอกาสดีๆเข้ามาเสมอ หรือเขาอาจจะอยากหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ใครสักคนก็ได้ เพื่อมาเป็นครอบครัวกับเขาอะนะคะ น่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ กองนี้ดูเหมือนผู้ชายคนนี้จะขี้เหงาเนาะ แล้วก็อาจจะมีโลกส่วนตัวค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะ ก็อาจจะเข้าหายาก แต่เขาก็ค่อนข้างเป็นคนมั่นคงเลยล่ะค่ะ ทีนี้ตัวเลขที่เกี่ยวข้องมีเลข5เลขอะไรเนาะ เลข1นะคะ แล้วก็เลข0นะคะ ส่วนตัวอักษรที่เกี่ยวข้องก็จะมีตัว J ตัว K ตัว X ตัว D แล้วก็ตัว M นะคะ แล้วก็ไพ่อยากจะบอกอะไร Conflict แล้วก็ ฟ้าผ่าแล้วก็ลงศพ ฟ้าผ่ามันก็คือเหมือนเขาบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่มันกระทันหัน หรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นก็ได้นะคะในความสัมพันธ์ ส่วน conflict มันก็คือการจบ การเปลี่ยนแปลง การเจริญเติบโตนั่นเองนะคะ แล้วก็ it is start for your true love open your heart to give and receive the big space energy of all เนาะ ประมาณว่า มันก็ เป็นเรื่อง เล็กน้อยอะค่ะ ให้คุณมองมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าไปจริงจัง อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะคะ ให้คุณเปิดใจที่จะรับ ความรักครั้งใหม่ หรือว่าพลังงานใหม่ๆเนาะจะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะไพ่3ใบมันก็ล้อกันอยู่นะคะไพ่ใบที่ ตัวฟ้าผ่าตัวโลงศพ Coffin หรือว่า Lighting เนี่ยค่ะ มันก็คือมันล้อกันหมดเลย3ใบนี้นี่คือคำแนะนำที่คุณจะได้ไปนะคะ แล้วก็ลองดูว่ามีใครที่เข้ามาแล้วตรงบ้างหรือเปล่านะคะ หรือความรักของคุณเป็นไปในทางที่นี่ไหมแบบ เป็นไปตามที่พี่หมอพูดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองสังเกตตัวเองดูนะคะแล้วก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันแชร์สิ่งที่เกิดขึ้นให้พี่หมอรู้หน่อยก็แล้วกันนะคะ พี่หมอก็หวังว่าทุกคนทุกกองที่เลือกอะค่ะก็ขอให้เจอคนที่ถูกใจคนที่ใช่สำหรับคุณก็แล้วกันนะคะแต่วันนี้พี่หมอก็ต้องลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ